ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมัก ถ้าคนมักมันตึงลำนะครับ วันนี้ปามาผ่อก๋วยเตี๋ยวควายนะครับ ถ้าเป๋นภาษาอังกฤษ English นะครับ Noodle Buffalo Noodle Buffalo แมว นะครับ ยกนิ้วขึ้นเลยนะครับ นะครับ ผ่อนะครับ นะครับ ทีเด็ดของเปิ้นนะครับ นะครับ ยอกเลยฮะ นะครับ ลูกจิ๊นนี่ นะครับ นะครับ เนื้อนะครับ นะครับ แล้วก็จะไปเนื้อเปื่อยนะครับ นะฮะ สะใบายนางนะ หนืดๆ กั๋นทีเดียวนะครับ ไส้นะครับ ลงต๊องแล้ว <laughs> โกนก่อนเนอะ <laughs> ซิวๆ กั๋นไปนะครับ แล้วก็ลวกจิ้มนะครับ จัดไปนะครับ ยอกไปแล้ว <laughs> นะครับ บรรยากาศนะครับ เหมาะกับก๋านกิ๋นก๋วยเตี๋ยวขนาดนะครับ หน้านี้นะครับ โอ้โห นี่ก็ผ่อนะครับ ชัดๆ รูปภาพนะครับ ประมาณนี้นะจ๊ะนะครับ ขอตั๋วยอกแล้วนะครับ นี่ก็คือเมนูทีเด็ดแหมเมนูเลยครับ กะเพราควาย ผมสั่งไข่ดาวไม่สุกนะครับ ยอกกั๋นเลย ยอกยอก <laughs> นะ น้อยต้อมก๋วยเตี๋ยวควายนะครับ ราคานะครับ มาตรฐานมิตรภาพนะฮะ นะครับ โอ้โห มาลองอุดหนุนกั๋นได้นะครับ เมนูใหม่ก็มีนะครับ นะฮะ นะครับ หยุดกู้วันจันทร์นะครับ นะฮะ ก๋วยเตี๋ยวควายนะครับ น้อยต้อมนะครับ ก่อนถึงแยกทุ่งเสี้ยว
สันป่าตองเจียงใหม่ แล้วปักหมุดกั๋นได้นะครับ แจ๋หมดอดเน่อ
แม่เวยๆ นะครับ